Uh, yeah, I will say love. Do you highly? Uh, to not speak English fully. Uh, I love you Ellee all tightly. Uh, I'm just in love. What from England จากโศกเศร้าให้กลายเป็น love ว่าพูดที่รักทำตัวเป็นเขินชมเธอน่ารักอยู่ทำตัวชายไหมปองคนนี้สปีดแต่ซ้ำอ๋อยิ้มข้างในระบบ ขอไว้เธอที่อกอ๋อเพียงแค่ได้สบมองตาก็จบ เพียงแค่หลบตอนเธอใกล้ฉันจะพบ ใจมันเล่าร้อนตื่นเต้นจนหมดกระวนกระวายในมือจับกล้องสายตามองจ้องล่องลอยอยู่ที่ห้องอ้อรอยเดิมเจ็บแสบแผลเก่ามันยังไม่ลืมไม่เป็นไรฉันแค่หาใหม่ ให้มันลบภาพเก่าเปลี่ยนคนเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เอาอ้อก็แค่ดูใหม่ ลองเปิดใจสิ่งใหม่ๆ ความรักที่ผ่านมากูไม่อยากจะให้มันเสียน้ำตาอ้อ ย่าแล้วก็เจอ Ellee ไอละเจอ Ellee อ้อ ฉันแค่ได้พบ ฉันแค่ได้พบคนที่ดีดีอ้อไม่ต้องกลัวเสียน้ำตา I'm so sad อ้อแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก็แค่ได้เจออะไร กับคนที่เรารักอ้อ ไม่ต้องคว้าบ้องแล้วก็ถือมีดแล้วก็ไล่บินแทงอ้อพวกมึงไม่รู้แล้วก็ติดกูใส่อายุอะแมมอ้อกูว่าเจ้าว่า for the อะไรโอจีโอบีโบ